สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการติดตั้ง Joomla บน Remote Server นะครับ หากเครื่องท่านยังไม่มีโปรแกรมสำหรับอัปโหลดแฟ้มนะครับ ท่านก็ต้องติดตั้งโปรแกรม FTP Client ก่อน ผมใช้ของ Fresh FTP นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีแล้วก็ขนาดค่อนข้างเล็ก เมื่อได้ตัวติดตั้งมาแล้วเราก็ดับเบิลคลิกครับ หน้าจอต้อนรับนะครับ ก็คลิก Next ไป ตรงส่วน License Agreement นะครับ ข้อตกลงการใช้งานก็ Next ไปต่อนะครับ อันนี้ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ โฟลเดอร์ที่จะติดตั้งก็ Next นะครับ อันนี้เป็น Start Menu ก็ Next ต่อนะครับ ถามว่าจะเอาไอคอนมาไว้หน้าจออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เอาสักอย่างนะครับ Next ต่อไปเลยสุดท้ายก็ติดตั้งครับ เราไม่อ่านแฟ้ม readme นะครับ แล้วก็ finish ไปเลยครับ พอติดตั้ง FTP เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูแฟ้ม Joomla นะครับ ที่เป็น zip ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา ก็ให้ขยายแฟ้มนะครับ ผมใช้โปรแกรม WinRAR ขยายโดยการสั่งให้สร้างโฟลเดอร์ชื่อเดียวกับแฟ้ม zip นะครับ แล้วก็ขยายตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย ให้อยู่ในโฟลเดอร์นั้นเลย เราก็จะได้โฟลเดอร์มาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ให้เหลือแค่ Joomla ก็พอ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก cut คือเราจะตัดแฟ้มนี้นะครับ ไปไว้ในไดรฟ์ C ครับ แล้วไปที่ไดรฟ์ C คลิกขวาแล้วก็สั่ง paste เลยนะครับ เอาโฟลเดอร์ Joomla มาไว้ที่นี่ ต่อไปเราจะเริ่มทำการอัปโหลด เราจะเรียกใช้โปรแกรม Fresh FTP นะครับ เหมือนกับ FTP ทั่วไปนะครับ จะแบ่งหน้าจอเป็น2ส่วน ทางด้านซ้ายเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Joomla เลยนะครับ เสร็จแล้วไปคลิกปุ่ม Connect to ก็จะมีการถามค่ารายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ username password เราต้องใช้ค่าพวกนี้นะครับ ที่ผู้ดูแลระบบให้มาเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็กรอก 202.143.165.6 นะครับ ก็คือ FTP server username นะครับ ก็คือโนนาราย ส่วน password ก็เป็น 123456 นะครับ ผมทำเครื่องหมายถูกหน้า Save Password ด้วยนะครับ เข้าครั้งต่อไปจะได้จำ password ได้ง่ายนะครับ เมื่อเราเชื่อมกับ FTP server แล้วนะครับ เราก็เตรียม ที่จะอัปโหลดต่อไป ตอนนี้ผมไปเลือกแฟ้ม โฟลเดอร์แรกนะครับคือ Administrator แล้วก็คลิก ปุ่มลูกศรสำหรับการอัปโหลดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ โปรแกรมนี้ก็จะเริ่มอัปโหลดให้ที่เห็นนี้คือเป็นคิวนะครับ อีกแท็บหนึ่งก็คืออัปโหลดคำว่า done นี้แปลว่าอัปโหลดไปแล้วนะครับ พออัปโหลดปั๊บโปรแกรม Fresh FTP เนี่ยจะเริ่มสร้างคิวขึ้นมา คิวก็คือ รายการแฟ้มที่จะถูกอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี รายละเอียดด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยเหลือแฟ้มที่อยู่ในคิว จำนวนกี่แฟ้มนะครับ ถ้าท่านใช้เครื่อง ที่ต่ออินเทอร์เน็ตโดยตรงเนี่ย คงจะไม่เร็วขนาดนี้แต่ผมต่อในวงแลนนะครับก็เลยออกจะปรูดปราดนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เสร็จแล้วนะครับรายการที่อยู่ในคิวก็ว่างแล้วแสดงว่าอัปโหลดไปหมดส่วนรายการอัปโหลดก็ มีแยะเลยนะครับเพราะว่ามีแฟ้มอัปโหลดเยอะมาก โฟลเดอร์แรกนี่ประมาณเกือบ300ต่อไปนะโฟลเดอร์ที่ชื่อ cache เลือกที่โฟลเดอร์นี้แล้วก็อัปโหลดนะครับแต่โฟลเดอร์นี้มีน้อยนะครับก็เลย ใช้เวลาแป๊บเดียวต่อไป โฟลเดอร์ component นะครับ ก็ทำเหมือนกับทุกๆโฟลเดอร์แล้วก็ทุกๆแฟ้มนะครับค่อยๆทำไปก็เราก็จะได้ที่ Remote Server เนี่ยก็จะเหมือน Local Server แล้วนะครับอัปโหลดเรียบร้อย ขั้นต่อไปนะครับเมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วให้ท่านไปเรียก URL ของเว็บไซต์นะครับ 202.143.165.6 นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ http:// ก็ได้ เพราะเดี๋ยว Internet Explorer ก็จะเติมให้เราเองนะครับ เมื่อท่านเรียก URL แล้วเนี่ย Joomla จะทำการตรวจสอบอัตโนมัตินะครับพบว่า เรายังไม่เคยติดตั้งมาก่อนก็จะวิ่งเข้าสู่สคริปต์ติดตั้งเลยนะครับ โดยการหน้าแรกจะเป็นการตรวจสอบนะครับถ้าตรวจสอบผ่านเนี่ยทุกอย่างควรจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าส่วน recommend อาจจะเป็นแดงบ้างก็ได้นะครับยอมให้ เสร็จแล้วก็คลิก next นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วน license นะครับ คือลิขสิทธิ์การใช้งาน แต่ก็คลิก next ผ่านไป ส่วนนี้ step 1นะครับเป็นเรื่องของ ฐานข้อมูล MySQL ตรง host name นะครับก็คือตรงกับ database server นะครับอาจจะใช้ข้อความไม่ค่อยตรงกันบ้างนะครับแต่คล้ายๆกัน ต่อมานะครับเป็น ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ ก็ให้กรอกคำว่าโนนารายเข้าไป ต่อมานะครับเป็น MySQL password ซึ่งจะตรงกับ database password นะครับ สุดท้ายเป็น MySQL database name นะครับ จะตรงกับ database name ซึ่งก็คือโนนารายนะครับ ส่วน table prefix ไม่ต้องทำอะไรทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายยกเลิกนะครับ การ install sample data แล้วก็คลิก next นะครับ อาจจะมีการให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็โอเคไปเลย ตอนนี้ติดตั้งฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็กำหนดชื่อเว็บไซต์ ผมก็ตั้งชื่อว่าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ อำเภอโนนาราย เสร็จแล้วก็ next เลยครับ สุดท้ายนะครับ อาจจะต้องกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึง URL ไม่ต้องกรอกนะครับ path ไม่ต้องกรอกเพราะเติมให้แล้ว Your email คืออีเมลของผู้ดูแลระบบนะครับ ต้องกรอกอีเมลที่เป็นอีเมลจริงเลยนะครับเผื่อมีปัญหาจะได้ ระบบจะส่งอีเมลถึงเรา ส่วน admin password นะครับ ต้องจำให้ดีว่ากรอกอะไรไว้ ผมตั้งเป็น 123456 เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิก next step สุดท้ายนะครับ เขาให้เราลบ directory ที่ชื่อ installation นะครับ ทิ้งไป เราก็ต้องเข้าไปที่โปรแกรม FTP นะครับ หา directory ที่ชื่อ installation เจอแล้ว แต่เราจะไม่ลบนะครับ เราจะแค่เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าบางทีอาจถ้าลบไปแล้วอาจจะมีเหตุต้องติดตั้งใหม่ต้องอัปโหลดใหม่เสียเวลานะครับ ก็ ตั้งชื่อไป เปลี่ยนชื่อไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะ มีทางเลือก2ทาง ผมเลือกไปที่ View Site นะครับ คือไปดูหน้าเว็บไซต์ก่อน นี่คือเว็บไซต์ Joomla ที่ติดตั้งใหม่นะครับ โดยไม่ติดตั้งฐานข้อมูลตัวอย่าง มันก็จะดูโล้นๆไปหน่อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเข้าไปที่ส่วนดูแลระบบ ก็คือไปที่ URL ของเว็บไซต์แล้วตามด้วยโฟลเดอร์ย่อย Administrator นะครับ ผมจะเข้าไปส่วนดูแลระบบเพราะว่าจะไปติดตั้งภาษาก่อนนะครับ username ให้พิมพ์คำว่า admin นะครับ เป็น user คนแรก แล้วก็ password คือที่เราตั้งเมื่อสักครู่ครับ password ของผู้ดูแลระบบ ไปที่ เมนู Site นะครับ เลือก Language Manager แล้วก็ Site Language เราจะไปเพิ่มภาษาไทยเข้ามาก่อนนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดจาก เว็บ Joomla โดยตรงก็เลยยังไม่มีภาษาไทยติดมา เห็นว่ามีรายการแค่ภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เลือก New แล้วก็ ตรงปุ่ม Browse นะครับ ผมไป Browse ตัวติดตั้งภาษาไทยนะครับ Thai for Joomla แล้วก็คลิก Open นะครับ แล้วก็คลิก Upload and Install นะครับ เพื่อติดตั้งภาษา Upload Language Success นะครับ Continue ก็คือไปต่อเลยครับ เห็นว่ามีภาษาไทยเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ผมทำเครื่องหมายถูกหน้าภาษาไทยแล้วคลิก Publish นะครับ เพื่อให้ เลือกภาษาไทยในการแสดงผล เสร็จแล้วผม กลับไปดูที่หน้าเว็บเลยนะครับ จะเห็นว่าการแสดงผลภาษาไทยนั้น สามารถแสดงได้แล้วนะครับ